เก้าอี้กุนซือที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่เคยปราณีใคร มันพร้อมจะแผดเผาทุกความสำเร็จที่เคยทำมา หากวันนี้ไม่ดีพอการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้เสมอ วันนี้มันเปิดทางรับเลียมโรซีเนียร์เข้าสู่ถ้ำสิงโตน้ำเงินคราม เขาเป็นใคร ทำไมเชลซีถึงเลือกเข้ามาสานงานต่อ มันคือการเปิดตัวโค้ชใหม่ที่เป็นผู้กอบกู้ของทีม หรือจะเป็นแค่การปรับเปลี่ยนเพื่อเอาตัวรอดไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเลียมโรซีเนียร์ผู้กอบกู้หรือบอร์ดแค่เอาตัวรอดก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่เชื่อมาดูที่หน้าช่องของเราได้เลยครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อย่าลืมเริ่มต้นวันนี้ที่ดี ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มนมเยอะๆ ตั้งใจฟังโค้ชตั้งใจฟังครู ตั้งใจเรียน รับรองอนาคตประสบความสำเร็จแน่นอนครับบอร์ดบริหารเชลซีเปิดตัวเลียมโรซีเนียร์ตามข่าวก่อนหน้านี้ เขาเข้ามารับเผือกร้อนทำงานคุมทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทีมสั่งปลดเอนโซมาเรกาไปหลังมีข่าวว่าเขามีรอยร้าวกับผู้บริหารของทีม สื่อบอกว่าเขาแอบตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่วงหน้า นั่นทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเชลซีไม่รอช้า สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แทบจะทันท่วงที แถมฟอร์มช่วงหลังก็ยังแย่ลงด้วยทำให้การสั่งปลดเขาออกไปดูมีความชอบธรรมมากขึ้นแต่คำถามก็คือมันมาจบแบบนี้อีกแล้วเหรอ เชลซีเปลี่ยนโค้ชมาเป็นว่าเล่น ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกแล้วหรือเปล่า บอร์ดเลือกเดินซ้ำทางเดิมอีกแล้วใช่ไหม รากฐานที่มาเรกายังสร้างไม่ทันเสร็จก็ต้องถูกพังลงไปอีกแล้วเหรอ และคราวนี้เป็นชื่อของโรซีเนียที่รับไม้ต่อมา ตอนเป็นนักเตะอาจจะดังอยู่บ้างครับ แต่ในบทบาทของกุนซือเขาดีพอจริงๆเหรอ เขาดีพอที่จะหยุดวงจรอุบาทแห่งการปลดโค้ชเพื่อให้ทีมเดินหน้าไปต่อเขาทำทีมแบบไหนกัน เขาจะสามารถกอบกู้ได้จริงๆเหรอ หรือเป็นเพียงแค่เหยื่ออีกคนที่จะเข้ามาและก็ผลัดใบเวียนเปลี่ยนไปเหมือนกุนซือคนอื่นๆ ชื่อของเลียมโรซีเนียร์ครับไม่ใช่ชื่อใหม่ มันคือชื่อคุ้นหูสำหรับแฟนบอล premier league เขาคืออดีตนักเตะของหลายๆสโมสรครับ ทั้งฟูลแลม ฮัลซิตี้ หรือแม้แต่ไบรตัน ลงเล่นในฐานะนักเตะอาชีพไปมากถึง 400 นัด เขามีสายเลือดนักฟุตบอลเต็มตัว เป็นลูกของเลรอยโรซีเนียร์ที่เป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพที่เคยอยู่กับฟูลแลมเมื่อในอดีตครับ โรซีเนียร์ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลระดับซุปเปอร์สตาร์ที่โด่งดังครับ แต่เขาคลุกคลีกับมันมาเกือบทั้งชีวิต และมีประสบการณ์กับลีกสูงสุดของอังกฤษทำให้เขาเข้าใจรูปแบบโครงสร้างและวิธีการเล่นเป็นอย่างดี สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเตรียมตัวที่จะเป็นกุนซือให้ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยครับ เขาเป็นคนขึ้นชื่อเรื่องความสนใจเรื่องการเก็บรายละเอียดมากๆ ศึกษาเทคนิคอย่างบ้าคลั่ง และหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลแล้ว เขาก็ยังอยู่กับไบรตันทีมที่เขาอยู่เป็นที่สุดท้ายก่อนแขวนสตั๊ดด้วยการรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมรุ่นU23 พร้อมกับการที่ทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับสกายสปอร์ต หลังจากนั้นครับเขาก็มาทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษให้กับฟิลิปโคคูที่สโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ จากนั้นในปี 2021 เขาก็ลงมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยกุนซือให้กับเวลูนี่ที่เข้ามาคุมทีม แต่จากนั้นไม่นานครับตอนที่ลูนี่โดนปลดโรซิเนียก็ได้โอกาสทำหน้าที่กุนซือรักษาการแทนเป็นการชั่วคราว แล้วเมื่อจบหน้าที่ก็ลาออกมาในเดือนกันยายนปี 2022 ตอนที่ดาร์บี้ตั้งกุนซือถาวรมาแล้วครับคราวนี้เลยครับเขาอยากทำงานในฐานะเฮดโค้ชเต็มตัวแล้วต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 เขาก็ได้นั่งตำแหน่งกุนซือเต็มตัวเป็นครั้งแรกกับฮัลซิตี้ที่เป็นทีมเก่าของเขาเขาคุมทีมไปทั้งสิ้น 78 นัดชนะได้แค่ 27 และแพ้ถึง 23 นัดทีมไม่สามารถคว้าโควต้าเพย์ออฟได้ทำให้โดนปลดในที่สุดขณะเดียวกันครับเจ้าของทีมเฮาในตอนนั้นต้องการบอลบุกซึ่งด้วยสภาพทีมครับโรซีเนียไม่สามารถทำให้ทีมเล่นแบบนั้นได้ไม่ใช่แค่ผลงานไม่ดีแต่แนวทางยังขัดแย้งกันก็แยกกันเดินดีกว่าแต่วิธีการของโรซีเนียไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับเขาคุมทีมด้วยการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เน้นการครองบอลต่อบอลแบบแม่นยำในปี 2024 เขาได้โอกาสคุมทีมสตาร์บุกในฝรั่งเศสครับที่นั่นเนี่ยเขาทำผลงานได้เป็นที่พอใจของฝ่ายบริหารแนวทางของเขาคือการทำงานภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดได้งบประมาณน้อยแต่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับสิ่งที่มีแถมยังชอบปลุกปั้นดาวรุ่งสิ่งที่เขาทำครับได้สอดคล้องกับข้อมูลและโมเดลธุรกิจของฝ่ายบริหารนั่นทำให้เบื้องบนของสตาร์บุกเนี่ยมองว่ากุนซือคนนี้เนี่ยเป็นเด็กในคาถาชี้นิ้วสั่งได้และถ้าพูดในแบบคนทำงานแล้วก็คือคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องนั่นแหละซึ่งมันก็ช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับว่าผู้บริหารสตาร์บุกดันเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับผู้บริหารเชลซีนั่นสิครับนั่นเลยทำให้ข่าวนี้ครับเมื่อเก้าอี้กุนซือของเชลซีว่างลงพวกเขาก็พร้อมดันโรซีเนียที่ทำงานกันเข้าใจง่ายคุยกันง่ายมาทำงานแต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับเราขอแวะพูดถึงตรงนี้เล็กน้อยครับนั่นคือบลูโคบริษัทร่วมทุนนะครับที่นำโดยท็อดโบลี่และกลุ่มเคียร์เลคแคปิตอลก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นบริษัทแม่ในการบริหารสโมสรกีฬาที่อยู่ในมือของพวกเขาพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆครับคือการเป็นเจ้าของหลายๆสโมสรได้พร้อมๆกันตอนนี้ก็มีอยู่2ทีมนั่นคือเชลซีและสตาร์บุกมันคือโมเดลเหมือนๆกันกับกลุ่มซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับพวกเขามีเป้าหมายที่จะสร้างระบบนิเวศฟุตบอลที่เชื่อมโยงกันอย่างตอนนี้ก็มีนักเตะ3คนที่ยืมมาจากเชลซีนั่นก็คือมามาดูซาเคนดี้ปาเอสและไมค์เปนเดอร์รวมถึงการดึงตัวเบนชีเวลที่อยู่ในสังกัดมาร่วมทีมได้แบบสบายๆด้วยที่สตาร์บุกครับเลยเหมือนกับแหล่งบ่มเพาะและที่ระบายนักเตะให้กับเชลซีไปด้วยหรือดาวรุ่งคนไหนที่ดูดีที่นี่เชลซีก็อาจจะดึงมาร่วมทีมได้ในอนาคตเช่นเดียวกับเลียมโรซีเนียที่มาฝึกวิชาการคุมทีมที่นี่แล้วเมื่อผู้บริหารมองว่าพร้อมก็ผลักดันให้ไปคุมเชลซีต่ออีกทีไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนนักเตะครับแต่รวมถึงการส่งออกข้อมูลนักเตะและการประเมินโค้ชในหลายๆที่ให้กันและกันด้วยครับซึ่งบอร์ดบริหารก็จะมีส่วนร่วมกันสูงมากที่จะกำหนดทิศทางของทีมแบบแปลนของโครงสร้างการซื้อขายนักเตะและวิธีการเล่นของแต่ละทีมซึ่งจุดนี้เองครับที่โรซีเนียซึ่งเป็นคนในอยู่แล้วถูกวางตัวไว้มากที่สุดกลับมาที่เรื่องของโรซีเนียครับว่ากันว่าวิถีเทคนิคของเขาเนี่ยคือ football control ครับคือการประสานความละเอียดแบบฟุตบอลสมัยใหม่กับความเข้มข้นเข้าด้วยกันเพื่อครองเกมในสนามการขึ้นเกมจากแดนหลังอย่างใจเย็นค่อยๆต่อบอลเรื่อยๆเพื่อหาพื้นที่การปรับเปลี่ยนแผนระหว่างการเล่นระหว่าง 4-2-3-1 มาเป็น 4-3-3 สร้างความยืดหยุ่นและสร้างพื้นที่ มีการเติมเกมจากฟูลแบ็กที่ไม่ว่าจะเติมไปทางริมเส้น หรือว่า invert เข้ามาช่วยเกมตรงกลาง เมื่อเสียบอลก็ต้องพร้อมดันสูงเพื่อแย่งกลับมาตั้งแต่แดนบน การโจมตีคือการเข้าหาพื้นที่ระหว่างฟูลแบ็กและเซนเตอร์ฝั่งตรงข้าม เพื่อเจาะเข้าทำขณะเดียวกันก็จะใช้ข้อมูลที่เป็น Data ในมือ วิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียด เพื่อวางแผนการเล่นเพื่อปิดจุดแข็งของฝ่ายตรงข้าม และเข้าโจมตีจุดอ่อนของพวกเขา พร้อมกับทำงานหลังบ้านอย่างเป็นระบบ นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นที่เชลซีครับ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือการมองให้กว้างขึ้น มองให้สูงขึ้นไปกว่าการปลดกุนซือคนหนึ่งเพราะขัดแย้งกัน แต่เชลซีไม่ว่าจะยุคไหน ก็ยังติดอยู่กับวังวนการปลดโค้ชและมันยิ่งเร็วขึ้นในยุคนี้ การเปลี่ยนแปลงเกิดเร็วมากๆครับ แทบจะมีการปลดโค้ชกันทุกปี นับตั้งแต่เจ้าของใหม่เข้ามา แค่ระยะเวลาไม่กี่ปี เชลซีมีโค้ชไปแล้ว 4 คนครับ ตั้งแต่โทมัสทูเคิล แกรมพอตเตอร์ มาริซิโอ โปเชติโน จนถึงเอนโซ มาเรกาและนี่กำลังจะเป็นคนที่ 5 มันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งกันเองของฝ่ายบริหาร ที่บอกว่าอยากจะทำโปรเจกต์ระยะยาว ซื้อดาวรุ่งมาเพียบ แต่กับกุนซือกลับมีความอดทนอดกลั้นสั้นเหลือเกิน เมื่อมันไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็พร้อมจะสั่งปลดทันที แล้วโรซีเนียจะทำได้ดีแค่ไหน จะมาเร็วไปเร็วอีกหรือเปล่า เพราะแฟนบอลก็หวั่นใจ กับชื่อชั้นที่ไม่ค่อยจะมีบารมี ไม่เคยได้พิสูจน์ตัวเอง ไม่เคยมีประสบการณ์ในการสู้ที่หัวตารางของลีกใหญ่ สตาร์บุกที่เขาคุมก็อยู่แค่อันดับ 7 ในลีกเอิงครับ เขาจะรับมือกับนักเตะซูเปอร์สตาร์ได้แค่ไหน จะคุมดาวรุ่งอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามมากมายครับที่แฟนบอลและสื่อกำลังจับตามองเขาอยู่ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชเชลซี นี่คือทีมที่มีจิตวิญญาณอันเป็นเอกลักษณ์และมีประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ที่น่าภาคภูมิใจ หน้าที่ของผมคือปกป้องอัตลักษณ์นั้น และสร้างทีมที่สะท้อนถึงค่านิยมเหล่านั้นในทุกเกมที่เราลงเล่น เพื่อที่จะได้พาทีมคว้าแชมป์ต่อไป การได้รับความไว้วางใจในบทบาทนี้มีความหมายต่อผมมาก ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโอกาสนี้ ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อนำความสำเร็จที่ทีมนั้นคู่ควรกลับมา นี่คือบทสัมภาษณ์แรกของโรซีเนียครับหลังเข้ารับตำแหน่ง การเข้ามาของเลียมโรซีเนียไม่เหมือนกับตอนที่แกรมพอตเตอร์ที่เป็นกุนซือดาวรุ่ง เริ่มมีผลงานเลยดึงเข้ามาเพื่ออนาคต แต่คราวนี้มันคือการวางตัวของฝ่ายบริหาร มันคือการพิสูจน์ในตัวว่า ระบบเครือข่ายของบลูโคกับกุนซือที่พวกเขาบ่มเพาะมา จะสามารถใช้งานจริงในระดับสูงได้หรือเปล่า เขาจะมีศักยภาพพอ อย่างที่ผู้บริหารต้องการเห็นภาพจากเชลซีได้หรือเปล่า มันจะหยุดวงจรปลดโค้ชซ้ำซากที่เกิดขึ้นแทบทุกปีได้หรือไม่ เพราะโลกฟุตบอลไม่มีพื้นที่ให้ทดลองอะไรมากมายอยู่แล้ว ยิ่งในช่วงเวลาที่ตึงเครียดแบบนี้ ครึ่งฤดูกาลหลังกับพื้นที่ฟุตบอลยุโรปมันคือบททดสอบที่ก้าวกระโดดและโหดหินไปในตัวสำหรับโรซีเนียต่อให้เป็นคนของบอร์ดหรือเป็นเด็กในคาถาจริงๆ แต่ถ้าผลการแข่งขันมันไม่เป็นไปตามที่ต้องการ มันก็เด้งได้เหมือนกันครับ ดีไม่ดีจบฤดูกาลนี้อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนโค้ชอีกครั้งก็ได้ และสุดท้ายการทำแบบนี้มันจะสามารถตอบโจทย์แฟนบอลที่เป็นคนสนับสนุนทีมได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราคงได้เห็นกันครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ